สวัสดีครับ พบกับ เอ็ม ฟรีสไตล์นะครับ วันนี้มาพบกับอีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามครับ เดี๋ยวเรามีหลวงพ่อพัฒน์หลวงพระใหม่หลวงพ่อทองและหลายอีเกจิรวมถึงพระเก่านะครับ รวมถึงหลวงพ่อโสธรเดี๋ยวมาแนะนำให้ เพื่อนเพื่อนที่พี่ได้รู้จักได้ดูว่าเหรียญไหนที่น่าสะสมบูชาก็ได้ไปเช่าบูชามาได้นะครับ มาเดี๋ยวมาดูกับเหรียญ อีกหนึ่งรุ่นคือเหรียญพยัคฆ์แสนล้านครับหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมรุ่นนี้เนี่ยป๋องสุพรรณการันตี จัดสร้างขึ้นมาเดี๋ยวมาดูรายการนะครับหนึ่งลังนะครับหนึ่งลังเนี่ยการันตีเนื้อเงินสองเหรียญนะครับคือลงยาลายธงชาติ แล้วก็ลงยาลายเสือนะครับ วันนี้ก็มีลงยาลายเสือมาให้ดูนะครับแล้วจะมีของเนื้ออัปปาก้าหนึ่งลังมีแค่สี่เหรียญนะครับที่เป็นลงยาแล้วก็มีอีกห้าเหรียญที่ไม่ลงยานะครับหนึ่งลังก็มีอัปปาก้าอยู่เก้าเหรียญเท่านั้นนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเนื้อหนึ่งหนึ่งเนื้อที่น่าสะสมนะครับรุ่นเนี้ยถ้าเป็นงานลงยาเต็มนี่คือมีน้อยเลยนะครับมีน้อยนะครับที่ลงยาพื้นเต็มนะครับลงยาพื้นเต็มๆเนี่ยถ้าหนึ่งลังนะครับมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีแค่หนึ่งลังมีแค่ หกบวกสี่เป็นสิบแค่สิบสองเหรียญนะครับที่จะลงยาเต็มนะครับหนึ่งลังดังนั้นรุ่นนี้ถ้าใครมีลงยาเต็มๆเนี่ยสามารถที่จะเก็บได้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูกับเนื้อรุ่นแรกเลยครับกับดูกับองค์แรกครับ องค์แรกนะครับองค์แรกก็จะเป็นเนื้อเงินนะครับรายการที่สองนะครับเนื้อเงินลงยาลายเสือนะครับ เนื้อเงินลงยาลายเสือ นะครับนี่ครับ เนื้อเงินเนี่ยจะต่อโค้ดไม่เหมือนกับเหรียญอื่นนะครับ เนื้อเงินรายการที่สองครับจะต่อโค้ดไม่เหมือนกับเหรียญอื่นเดี๋ยวมาดูความกว้างของเหรียญดูนะครับความกว้างของเหรียญก็อยู่ที่ประมาณ สองจุด สาม เซนนะครับ สอง ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูใหม่นะครับ สองจุดแปด เซนนะครับ สองจุดแปด เซนนะครับประมาณ สองจุดแปด เซนนะครับความ ยาวก็อยู่ที่ สี่จุดสอง นะครับ สี่จุดสอง เซนติเมตรนะครับถ้าเป็นเนื้อเงินจะต่อโค้ดที่หูห่วงด้านบนนะครับ นี่ครับด้านบนนะครับด้านบนก็จะมีต่อโค้ดที่หูห่วงครับนี่คือลงยาลายเสือนะครับ นี่ครับรุ่นนี้จะเป็นที่รอคอยกันนะครับต่อโค้ด run number อยู่ด้านข้างเหรียญนะครับด้านข้างเหรียญเดี๋ยวผมจะแกะนี่ด้านข้างเหรียญครับต่อโค้ด run number ด้านข้างเหรียญอย่างนี้นะครับนี่คือเนื้อเงินลงยาลายเสือแล้วมาดูอีกหนึ่งเนื้อครับเนื้ออัปปาก้านี่เป็นรายการที่สามนะครับเป็นเนื้ออัปปาก้าถ้าเป็นรายการอื่นก็จะต่อโค้ดด้านหลังด้านบนอย่างนี้นะครับ ด้านบนอย่างนี้นะครับ แต่ละโค้ดแต่ละเนื้อก็จะ แตกต่างกันไปนะครับอันนี้เนื้อ อัปปาก้านะครับอัปปาก้าต่อโค้ดอย่างนี้เดี๋ยวมาดูเนื้ออื่นอีกทีนะครับ นี่เนื้ออัปปาก้านะครับลงยาจีวรลงยาพื้นเขียวซุ้ม น้ำเงินขอบแดงเนี่ยอัปปาก้าก็เป็นที่ หานะที่บอกไปเมื่อกี้ว่างานลงยาหนึ่งลังเนี่ยมีไม่เยอะนะครับประมาณสิบสองเหรียญเท่านั้นนะครับนี่ก็เป็นอัปปาก้าลงยาจีวรนะครับลงยาน้ำเงิน ซุ้มเขียวขอบแดงนะครับนี่ครับ นะเดี๋ยวมาดูเนื้ออีกหนึ่งเนื้อที่เป็นหาเหรียญเป็นเนื้อทองทิพย์ครับหนึ่งลังมีแค่สามเหรียญครับกับเนื้อทองทิพย์ลงยาจีวรลงยาพื้นแดงซุ้มเขียวขอบน้ำเงินนะครับ องค์นี้เดี๋ยวผมส่องให้ดูเนื่องจากแกะซีลให้แล้วนะครับ องค์นี้จะส่องคนนี้คือเนื้อทองทิพย์นะครับ เดี๋ยวมาดูความสวยความคมชัดกัน นี่ครับเสือเป็นเสือนะครับของหลวงพ่อ หน้าหลวงพ่อชัดเจนนะครับ รุ่นนี้ก็นี่ด้าน นี่ครับดู ลายกระหนกหนวดเสือชัดติดดีนะครับ เหรียญมาดูด้านหลังครับด้านหลังก็จะเป็น ตัวสิงห์นะครับด้านหลังจะเป็นสิงห์เขียนปีสองห้าหกสามนะครับสร้างปีสองห้า ข้างหลังก็จะเป็นสิงห์อย่างนี้นะครับ เป็นสิงห์พยัคฆ์แสนล้านนะครับต่อโค้ดก็ที่แจ้งไปนะครับ ต่อโค้ดเป็นหัวเสือนะครับอันนี้ครับ นี่ครับหัวเสือนะครับ ต่อโค้ดเป็นหัวเสือนะครับตัวนี้ครับ ต่อโค้ดเป็นหัวเสือครับดูให้ดีนะครับ run number อยู่ด้านข้างเหรียญที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้นะครับ นี่ครับ run number อยู่ด้านข้างเหรียญนี้นะครับ นี่คือโค้ด run number นะครับ นี่นะครับ นี่คือเนื้อทองทิพย์นะครับมาเดี๋ยวมาดูเนื้ออื่น เนื้ออื่นก็จะเป็นนี่ถ้าบอกลงยาสามสีคือเป็นอย่างนี้นะครับเป็นเนื้อทองทิพย์ลงยาจีวรลงซุ้มเขียวขอบแดงนี่คือลงยาสามสีนะครับรายการที่สิบครับโค้ดหัวเสือเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวมาดูเนื้ออาปาก้าเนื้ออาปาก้านี่รายการที่สิบสี่ เนื้ออาปาก้าจะต่อโค้ดออ่างนะฉันรู้สึกจะเป็นออ่างครับเดี๋ยวดูกันนะครับ เนื้ออาปาก้าต่อโค้ดอะไรครับดูกันนะครับ ไม่ใช่ออ่างครับนี่ครับเป็นอย่างนี้ครับนี่คือเนื้ออาปาก้านะครับ เนื้ออาปาก้าจะต่อโค้ดอย่างนี้นะครับ เรามาดูเนื้อทอง เนื้อทองแดงเขาบอกทองแดงผิวไฟนะครับทองแดงผิวไฟลงยาสามสีนี่ครับทองแดงลงยาจีวรซุ้มน้ำเงินขอบขาวนะครับ มาเดี๋ยวมาดูโค้ดกันโค้ดก็เป็นโค้ดโอ้โห โค้ดแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะครับนี่อันนี้เป็นโค้ดอย่างนี้ครับนี่จะบ่งบอกเนื้อนะครับว่าแต่ละเนื้อโค้ดอะไรจดจำกันให้ดีนะครับ พี่พี เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับอันนี้ก็เป็นรายการเดียวกันนะครับ รายการเดียวกันก็จะเนื้อเดียวกันนะครับและสุดท้ายก็จะเป็นที่ผมมีตัวอย่างก็จะเป็นนี่นะครับ ที่เป็นสวยมากนะครับสวยมากนะครับนี่ครับรุ่นเนี้ย รุ่นเนี้ยถ้าเป็นรายการรุ่นเนื้อจะไม่มีเนื้อจะจะไอเนื้อนวะจะมีสองเหรียญครับเป็นเนื้อวะลงยาจีวรนะครับหนึ่งหลังก็มีสองเหรียญนะครับอันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับทองแดงลมดำลงยาสามสี นะครับซุ้มแดง ขอบขาวนะครับหนึ่งลังมีสิบเหรียญนี่ เหมือนนวะเลยครับเหมือนนวะเลยต่อโค้ดอยู่ด้านไหนนี่ครับต่อโค้ดอยู่ด้านนี้นะครับนี่ครับ โค้ดอยู่นี่นะครับ ตัวโค้ดนะครับ โอ้โหดูครับ สวยครับ ไปมาผมว่าเนื้อเนี่ยสวยดีนะครับนี่ครับทองแดงรมดำสวยนะครับ วันนี้ก็สำหรับรุ่นนี้ก็พยัคฆ์แสนล้านใครเห็นว่าชอบ ดูแล้วน่าสะสมก็สามารถที่เจ้าหาบูชาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับ เอ็ม ฟรีสไตล์แล้วก็ใครสนใจบูชาวัตถุมงคลกับผมก็ติดต่อไปที่เฟซ เอ็ม สายบุญได้เลยนะครับ สวัสดีครับ